สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการบ้านโหราศาสตร์ ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะคะ วันนี้พบกับดิฉันทิติรัตน์ศรีกันตราภรณ์นะคะ รายการของเรานะคะออกอากาศทางด้าน Variety Channel นะคะ ช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมีภาพของบ้านตัวอย่างที่เรียกได้ว่ามีการจัดตั้งชัยภูมินะคะ ทั้งภายในและภายนอกอย่างไม่ถูกฮวงจุ้ยค่ะ เราอยู่กับอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคจะมาบอกถึงวิธีการแก้ไขของเรานะคะก่อนเราก่อนก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำอาจารย์ก่อนนะคะ อาจารย์มงคลมงคลประพฤตินะคะ คณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณกิฟต์วันนี้ใส่สีฟ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็เจอกันอีกเช่นเดิมนะฮะทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะฮะ
ค่ะ ก่อนค่ะก่อนอื่นนะคะ
เสร็จแล้ว ครับผม
ทำไมวันนี้เราถึงเปลี่ยนที่นั่งกันคะอาจารย์
คืออย่างนี้นะฮะวันนี้จะมาพูดถึงหลักเกี่ยวกับเรื่องของชัยภูมิในศาสตร์ของฮวงจุ้ยได้กล่าวไว้ว่านะฮะชัยภูมิที่ดีเนี่ยก็ต้องประกอบด้วยองค์ประกอบที่สำคัญนะฮะสี่ประการก็คือความมั่นคงของชีวิตหรือว่าเต่าดำก็คือที่นั่งนะฮะที่นั่งด้านหลังนะนั่งด้านหลังเนี่ยมีพนักพิงเนี่ยยังไม่เพียงพอภาพสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเนี่ยมันเป็นรูปเงาน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ลองยิงไปที่พิธีกรดูสิครับว่าข้างหลังมีน้ำไหมครับ
ค่ะ อ่านะคะคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมดูนะฮะข้างหลังกล้อง
ข้างหลังของดิฉันนะคะเป็นน้ำนะคะตอนนี้
ต้องต้องมุมกล้องเห็นไหมครับไม่เห็นเนาะเนี่ยต้องเอียงมุมกล้องอีกนิดนึงเนี่ยคือเขาบอกว่ารูปลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของน้ำเนี่ยนะถือว่าไม่ก่อเกิดให้เกิดความมั่นคงกับชีวิตแต่ประการใดๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตำแหน่งที่นั่งเนี่ยก็นั่งผิดผมมานะนั่งผิดมานานก็คือตำแหน่งคุณกิฟต์ต้องนั่งที่ตำแหน่งเสือขาวนี่แหละครับมังกรนั่งอยู่นี่นะฮะ
แล้วมันจะเกิดผลยังไงบ้างคะคือ
คือเหมือนกับเวลาเรานอนในห้องนอนก็เช่นเดียวกันนะผู้ชายต้องนอนฝั่งซ้ายผู้หญิงต้องนอนฝั่งขวาปีกซ้ายคือมังกรปีกขวาคือเสือขาวหลักการนั่งก็เช่นเดียวกันนะฮะเวลาเนี่ยท่านจัดโต๊ะทำงานเดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่องชัยภูมิแล้วกันนะ
อืม ค่ะ
ในเมื่อมาถึงเรื่องนี้แล้วเกี่ยวเรื่องเสือกับมังกร
ค่ะ
ผู้หญิงก็เปรียบเหมือนเสือขาวผู้ชายก็เหมือนมังกรเขียวอย่างโต๊ะนั่งทำงานเงี้ยสมมุติว่ามันไม่ใช่โต๊ะกลมนะฮะโต๊ะอย่างเงี้ยเขาไว้รับประทานข้าวนะครับไม่ใช่เป็นโต๊ะสำหรับที่ทำงานนะฮะเสร็จแล้วสมมุติละกันว่าถ้าเป็นโต๊ะทำงานเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยต้องเดินเข้าฝั่งข้างซ้ายถ้าเป็นสุภาพสตรีต้องเข้าฝั่งเสือขาวฝั่งขวา
ค่ะ อืมต้องดูกันถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่เนี่ยนะฮะบริษัทใหญ่ๆเนี่ยในประเทศไทยซึ่งนะครับมีสาขากิจการจำนวนมากซึ่งมีสินแสอยู่ในบริษัทถึงห้าท่านเนี่ยนะครับก็ผมได้รู้จักกับท่านแล้วก็คือเราจะมีการคุยกันเกี่ยวเรื่องศาสตร์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ความรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เพราะว่าเราถือว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่มีใครศึกษาแบบรู้จบนะฮะ คือยังไม่ถึงขั้นระดับปรมาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นหลักของธรรมชาตินะฮะ แล้วก็เราก็ต้องปรับสภาพให้เกิดความสมดุล อย่างเช่นอย่างวันนี้ในตอนแรกบอกว่าการนั่งก็ต้องควรที่จะดูนะฮะ รูปสัญลักษณ์ต่างๆ อย่างเช่นถ้าโต๊ะทำงานคุณเนี่ยด้านหลังคุณเกิดมีรูปน้ำกำลังไหลตก
ค่ะ
ใส่ศีรษะของคุณเนี่ย
ก็ส่งผลเหมือนกัน
มันไม่มั่นคงหรอกครับนะฮะ เหมือนกับน้ำมันทิ่มหลังอยู่ เสร็จแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ บริวารต่างๆนะฮะ บารมีก็ไม่เกิด เพราะว่ามันถูกทำลาย ถ้ารูปภาพที่ดีต้องเป็นรูปภาพภูเขานะฮะ เขาต้องสวยดั่งหลังมังกร เข้าใจไหมครับ
อืมค่ะ
เสร็จแล้วก็ต้องมีความอุดมสมบูรณ์ของอะไร พืชพันธุ์ต้นไม้ต้องเขียวชอุ่มนะฮะ ไม่ใช่เขาหัวโล้นโดยปราศจากต้นไม้ ก็พลังที่ก่อเกิดหรือพลังของมังกรเนี่ยนะครับ มันต้องมีกระแสชีพที่ดีอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เสร็จแล้ววันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหลักของชัยภูมิ เพราะว่าฮวงจุ้ยที่ดีต้องประกอบด้วยชัยภูมินะครับที่ดี อย่างเช่นชัยภูมิภายนอกว่านะครับ มันมีผลในการที่จะบั่นทอนหรือว่าส่งเสริมบ้านเราหลังนี้หรือเปล่า เช่นนะครับ เวลาคุณจะเลือกซื้อที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ประกอบการใดๆก็แล้วแต่ เราควรคำนึงถึงอะไร คำนึงถึงนะครับหลักของชัยภูมิว่ามีผลเสียมากน้อยขนาดไหน อย่างเช่นนะฮะ ถ้าข้างหลังบ้านเราเนี่ยมีน้ำนะฮะ มันก็เท่ากับว่าตำแหน่งเต่าดำก็เสียหายไปละ
ค่ะ
เขาบอกว่าโชคลาภต้องอยู่หน้าบ้านนะฮะ โชคลาภถึงจะก่อเกิด แต่ถ้าโชคลาภไปเกิดหลังบ้าน แม่น้ำไหลผ่านข้างหลังนะครับ น้ำมันนิ่งนะฮะ มันเวลามันไหลนะครับ มันก็เคลื่อนตัวไปอยู่เรื่อย ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ถึงบอกว่าต้องมีการสังเกตที่ดี คนที่จะศึกษาฮวงจุ้ยได้ดีเนี่ยนะครับ ต้องมีการพิจารณาและการสังเกต มันเป็นหลักการอย่างหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่เล่นองศาหรือทิศทางพลังงานอย่างเดียว หรือว่าเอาบ้านหลังนี้มาวิเคราะห์ว่าบ้านหลังนี้เคยเกิดเหตุการณ์อะไร คือมันสามารถวิเคราะห์ได้นะฮะแต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ยเพื่อไม่เป็นการล่อแหลมนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยควรที่จะสังเกตให้ดี อย่างวันนี้เราไปดูบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะครับ อยู่แถวถนนพระรามสอง ชื่อหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยนามเนี่ยนะครับ เป็นบ้านของคุณจ้อย ชื่อเล่นนะฮะ คุณจ้อย ถูกต้องป่ะไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมไปดูมา
เห็นบอกว่ามีจุดบกพร่องหลายอย่างเลย ทั้งภายในภายนอก
ใช่ คืออย่างนี้เรียนให้คุณกิฟต์ทราบก่อน วันนั้นท่านโทรมาว่า อยากจะให้ไปดู ผมบอกทำไมไม่มาเรียน เขาบอกว่าอาจารย์มาดูดีกว่า ผมก็เลยบอกว่าอ่างั้นไปดูให้ คือจุดประสงค์อยากจะให้ท่านมาศึกษา เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยนะครับนำ ความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาการและก็ในการที่จะใช้ วิชาฮวงจุ้ยให้เกิดประโยชน์นะครับ อาจารย์ก็เลยแบบอ่ะจะให้อาจารย์ไปดูก็ไปดูให้นะฮะ เสร็จแล้วผลปรากฏว่ายังไงนะฮะ เอ่อเจออะไรคุณบ้านของเขาสีตรงนั้นอ่ะ
เป็นทางสามแพร่งพุ่งตรงเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่ากระแสชีพที่ไม่ดีหรือทางผีผ่าน ยิ่งยาวยิ่งมีผลเสีย แต่มันเสียสำหรับบ้านที่ไม่มีพลังมังกร อ่าทีนี้สงสัยอีกแล้วใช่ไหมครับ พลังมังกรเป็นยังไง
ค่ะ
ก็คือหนึ่งมีดาวแปดเนี่ยนะครับ ดาวแปดสีดำอยู่หลังบ้าน ดาวแปดสีแดงอยู่หน้าบ้าน อันนี้คือพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีทางสามแพร่งเงี้ยพุ่งมาเนี่ยถือว่าเป็นลาภผล แต่บ้านหลังนี้พลังงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าน้องๆของมังกรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูผังดาวเราถึงจะรู้ จุดเสียจุดแรกละ อ่า อันนี้เห็นไหมครับ จุดเสียจุดที่สองก็คืออะไร ก็คือน้ำนะฮะ อันนี้อยู่หลังบ้านนะครับ หมู่บ้านเนี่ยใช้น้ำเนี่ยนะฮะ น้ำที่มีการซักล้างหรือของสกปรกเนี่ย น้ำส้วมน้ำท่อเนี่ยไหลลงด้านหลังหมด นะฮะ เนี่ย
เรียกว่าเสียทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเลยนะคะ
คือ อ่าใช่ แต่เขาบอกว่าฮวงจุ้ยก็มีสิทธิ์ที่จะนะครับ แก้ไขได้ เหมือนกับว่าเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร หรือพิชิตศัตรูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบ้านเขาอย่างนี้แล้วก็ไปทักทาย บอกว่า เฮ้ยคุณย้ายไปเถอะ อยู่ยังไงก็ไม่รวย อันนี้
คือจริงๆเรามีวิธีแก้ไขแล้วก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองมากใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ้านหลังนี้มันยังมีพลังงานที่ดีประจำยุคที่แปดนะครับ แต่ยุคที่เจ็ดเนี่ย องศานี้เขาเรียกองศามังกรนะครับ มังกรประจำยุคเจ็ด แต่พอพ้นยุคเจ็ดแล้วมันก็เป็นน้องๆของมังกร
ค่ะ
ตำแหน่งที่เสียอันดับสองคืออะไร คุณกิฟต์อ่ะอธิบายนิดหนึ่ง ตรงนั้นอะไรครับ
อันนี้ประตูคือไปตรงกับเสาไฟพอดี
เสา โอ้ใช่ แล้วมันไม่ใช่ต้นเดียวเห็นไหม
ค่ะ
โอ้โห มันไม่รู้กี่ต้น <laughs> นะ เวลาท่านจะเลือกซื้อบ้านเนี่ยนะครับ ควรที่จะสังเกตก่อน ถ้าไม่รู้ก็โทรถามคุณกิฟต์หรืออาจารย์มงคลก็ได้
เพราะว่าเหมือนกับว่าบ้านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราให้ตกทอดไปถึงลูกหลานได้
<laughs> นะครับ ใช่
เราก็ควรจะพิจารณาดีๆก่อนซื้อ
มันตกทอดไม่ว่านะครับ คุณต้องผ่อนอีกตั้งยี่สิบปี แล้วคุณทำงานเดือนหนึ่ง
ถือเป็นมรดกนะคะต้องเลือกดีๆนิดนึง
ใช่ไหมฮะ เนี่ยบางครั้งเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างคนเราทำงานเงินเดือนก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ต้องเก็บนะฮะ เก็บหอมรอมริบเนี่ย เอามาผ่อนบ้าน เสร็จแล้วไปซื้อบ้านเนี่ย ควรจะซื้อให้มันถูกลักษณะของจุ้ยที่ดี และเสร็จแล้วเขาใช้อะไร ใช้กระจกกันเนี่ย มาสลายพลังอะไร พลังเสาไฟฟ้านะฮะ
อันนี้คือเขาอาจจะไม่ได้ปรึกษาซินแสหรือเปล่าคะหรือ
คือไม่ใช่ฮะ สิงแสมีเยอะในรายการทีวีนะครับ สิงแสฉลาดก็มี สิงแสไม่ฉลาดก็มี เสร็จแล้วก็นะครับ เขาใช้กระจกโค้งไปสลายกระจกนะฮะ ไอ้ไม่ใช่สลายเสาไฟ
ค่ะ
ทีนี้ที่ถูกต้องเนี่ยต้องให้มันเกิดสภาพหัวกลับ ก็คือกระจกเว้านั่นเอง คุณกิฟจ๋า
แล้วถ้าเขาติดผิดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะส่งผลอะไรอะคะ ยังไงคะอาจารย์
คือส่งผลนะมันก็ไม่ได้ส่งผลเสีย เพียงแต่ว่าใช้ผิดประเภท เหมือนคุณใช้เนี่ยนะครับ ไขควงเนี่ย หรือว่าอะไรอุปกรณ์วัสดุบางอย่างที่ผิดประเภท
เรียกว่าไม่เกิดผลอะไร คือเหมือนติดอะไรไปธรรมดาอย่างนั้นติด
อ่าใช่ นะครับ
นะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับแก้ไขฮวงจุ้ย
ใช่ใช่คือ ควรที่จะใช้กระจกที่มันเหมือนท้องกระทะนะท่านนะคือกระจกโค้งเนี่ยเอามาติดตรงที่ตรงทางสามแพร่ง อย่าไปติดตรงที่ตรงกับเสาไฟ
ค่ะ
มันจะเป็นการทำให้นะฮะสิ่งนั้นเนี่ยเกิดสภาพกลับหัวเหมือนคุณกิฟต์เนี่ยนะครับเกิดข้าวหัวคุณกิฟต์ลงพื้นดินเนี่ยเอาขาขึ้นชี้ฟ้าใช่ไหมฮะ
<chuckles> อาจารย์เปรียบจนเห็นภาพเลยนะคะตอนนี้
ใช่เหมือนคนน่ะนะครับเสาไฟก็เหมือนกันคุณกิฟต์ลองเอากระจกว้าวมาส่องหน้าดูแต่หัวหัวเราจะทิ่มลงพื้นเลยในเมื่อสภาพถ้ามันลงพื้นแล้วนะครับขาขึ้นชี้ฟ้านี่มันย่ำแย่แน่นอนมันไม่มีพลัง
อืม ค่ะจริงๆฮวงจุ้ยนี่ก็เปรียบเหมือนอวัยวะต่างๆของร่างกายได้นะคะถ้าปรับอะไรไม่ถูกนะคะก็มีผลกับตัวเรา
นะครับ ถูกต้องนะฮะ ใช่แล้วก็คือหนึ่ง ควรที่จะดูให้ถูกหลักนะฮะอย่างคนที่มาเรียนวันนั้นน่ะเขาบอกว่าเอ่อมีอาจารย์บางคนบอกว่าไอ้แก้เสาไฟต้นไม้ต้องใช้กระจกโค้งผมบอกไม่ใช่ต้องใช้กระจกเว้าหรือว่าอ่างน้ำก็ได้นะฮะให้เงาน้ำเนี่ยมันเงาของสายไฟตกลงไปในน้ำนะครับเนี่ยก็เป็นการแก้ไขแต่ทีนี้น้ำเนี่ยการไว้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าไว้ผิดมันก็เกิดบั่นทอนกับดวงชะตาแผงกั้นน้ำน้ำมันไม่มาแล้วก็ไม่ยอมเอาแผงกั้นออกสักทีหนึ่งเห็นไหมคุณกิฟต์
ค่ะอันนี้คือเขากันน้ำ
อ่าเขาเรียกว่า การกันน้ำที่มันท่วมเมื่อปีสี่ห้าสี่เนี่ย
อ๋อเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วยังไม่เอาออก
นะครับ เอ่อไม่เอาออกเนี่ยพลังก็ไหลไม่เต็มที่ถูกต้องไหมครับถูกสกัดกั้นนะครับเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภไม่ใช่สกัดกั้นดาวรุ่งนะครับเขาเรียกสกัดกั้นโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ ผู้ประสบอุทกภัยปีที่แล้วนะคะ ถ้ายังไม่เอาออกนี่ก็ต้อง
ใช่ มันถ้าคุณคุณอยากจะรวยอ่ะนะ
ดูนิดนึง ค่ะ
อยากจะร่ำรวยมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทองก็เอาแผงกั้นน้ำออกซะการเดินเข้าของพลังงานเนี่ยเขาต้องการอะไรที่นะครับโล่งโปร่งอย่ามีอะไรละเกะละกะนะฮะไปดูภาพต่อไปกันนะครับ มีอะไรอีก คุณจอยนะครับชื่อจอยเนี่ย แล้วก็แฟนของท่านชื่อคุณจุนะฮะจอยกับจุเกิดปีละกาเนี่ยดูรายการช่อง เอ็ม วี ที วี ดูคืนนั้นรุ่งขึ้นโทรแล้วบอกอาจารย์มาดูให้ณบัดนี้ผมก็บอกเอาเอาเอานะครับก็ไปดูให้ท่านแล้วก็แก้ไขใช้เข็มทิศจีนหรือหลอกแกนเนี่ยนะครับทำการวัด องศาของบ้านผลปรากฏว่าได้องศาดีครับสองร้อยเจ็ดสิบองศาอยู่ที่ราศีกลางนะครับลูกศิษย์ผมดูแล้วก็เดี๋ยวจำไว้ด้วยสองร้อยเจ็ดสิบอยู่ที่ราศีกลางนะฮะเนี่ยเสร็จแล้วประตูเปิดผิดเห็นไหมเขาเปิดด้านนี้ด้านนี้ที่เปิดผิดเพราะอะไรมันเป็นการบั่นทอนเขาเรียกว่าลาภวิบัติวิบัติยังไงเดี๋ยวไปดูผังดาวนะครับต้องย้ายมาอยู่ตรงที่อาจารย์ตีกรอบสีแดงให้ตรงนี้คือตำแหน่งดาวลาภหนุน ลาภหนุนนะครับก็คือความเจริญรุ่งเรือง ในเมื่อเราหาตำแหน่งที่ ลาภปัจจุบันไม่ได้ดาวเลขเก้าก็ดีนะครับดีควรที่จะเปิดและด้านนั้นไม่สมควรที่จะมีการเคลื่อนไหว นะฮะฟัง
คือควรจะปล่อยนิ่งเลย
นิ่งครับมันเป็นดาวสองห้าเสร็จแล้วมาย้ายแมงมุมดักจับโชคลาภอันนี้ก็เป็นหลักสูตรวิชาหนึ่งของวิชาฮวงจุ้ยนะครับสายใยแมงมุมดักโชคลาภเห็นไหม
อันนี้คือซื้อมาประดับ
เนี่ย คือเขาเขาประดับไว้เล่นๆทีนี้อาจารย์บอกว่าเป็นความโชคดีของคุณแล้วล่ะนะคือวิชาตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเปิดเผย
ใช่ไหมคะ
นะครับเรียกใยดักืโชคลาภหรือใยแมงมุม
อ ม
อาจารย์บางคนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
แล้วเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะตั้งใยแมงมุม
อันนี้เป็นวิชาเก่าแก่แล้วฮะเขาเรียกวิชาใยดักใยใยใยแมงมุมดักโชคลาภนะครับ เนี่ย
ก็คือจะพาโชคลาภแล้วก็กระแสดีๆเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ดักไว้เลยนี่เห็นไหมโชคลาภก็มาเกาะไว้เลยไอไปดูเรื่องไอ้นี้อย่างฮะเรื่องอะไรสไปเดอร์แมน
ดูแล้วค่ะ Amazing Spider-Man สนุกมาก
นะครับเออ นั่นละเห็นไหมยายมันเหนียวขนาดไหนอะท่านนะอันนี้ก็เหมือนกันไว้จับโชคลาภเลยเห็นไหมครับคุณจอยดูใหญ่เลยว่าอาจารย์วัดได้กี่องศามันต้องเทียบในกับนอกเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันเกิดนะครับความคาดเคลื่อนกันมากน้อยแค่ไหนผลปรากฏว่าบ้านหลังนี้เหล็กไม่ค่อยเยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมการก่อสร้างเนี่ยหลังๆเนี่ยการสร้างบ้านขายเขาประหยัดนะเนี่ยบางทีใช้เหล็ก เส้นเล็กๆมันก็ไม่ดึงเข็มทิศส่วนตำแหน่งประธานเนี่ยนะครับมันมันไม่ค่อยเด่นนะฮะมันด้อยไปหน่อยอาจารย์เลยบอกว่าทำให้ไว้ฮกลกซิ่วเป็นองค์จริงๆตรงหลังเจ้าที่คือไปซื้อขนาดยี่สิบนิ้วมาเลยสามองค์ ก็ฮกก็คือโชคลาภนะครับอำนาจวาสนาแล้วก็อายุยืนยาวฮกลกซิ่วไว้บนหลังตรงนั้นนะฮะที่ท่านเป็นเป็นกระเบื้องเป็นรูปภาพอัน
ค่ะ คือถ้ายิ่งใหญ่เนี่ยบารมีก็ยิ่ง
ยิ่งเยอะแล้วก็จุดประธานต้องเด่นครับไม่ใช่ว่าเล็กๆนะครับประธานนี่ต้องเห็นเด่นเป็นสง่าเวลาท่านรัฐมนตรีเนี่ยประชุมกันเนี่ยนะครับประธานรัฐสภาเด่นไหมล่ะครับ
เยอะใช่ไหมคะ
ต้องให้เหมือนประธานรัฐสภานะครับถ้าไม่เหมือนก็ไม่เด่นเอาไปดูภาพต่อไปเวลาเราน้อยจังเลย รูปบรรพบุรุษเนี่ยนะครับท่านเกิดปีนะครับปีมะเมีย แล้วเสร็จแล้วเอารูป บรรพบุรุษไปไว้หลังพิงทิศเหนือ ไม่ถูกต้องการที่จะไว้รูปบรรพบุรุษเนี่ยนะฮะต้องดูว่าท่านเกิดปีนักษัตริย์ใดเนี่ยถ้าเกิดปีมะเมียยาวหลังพิงทิศเหนือต้องหลังมาอยู่ ทางทิศใต้ต้องหยุดตรงข้ามกันแล้วต้องดูให้ดีๆนะครับว่าข้างบนเนี่ยมีห้องส้วมหรือเปล่านะฮะเนี่ยถ้ามีห้องส้วมก็อย่าท่านไปไว้เลยเพราะว่าท่านทนกลิ่นห้องส้วมไม่ไหวแล้วครับนะอ่ะไปดูภาพต่อไปเตาไฟเห็นไหม